เบญจวรรณน้อง
อะไร
ยิ่งท้องยิ่งสวย
ปากหวานซะด้วย
ค่อยๆเดินนะ
รู้แล้ว ว่ายังไงจ๊ะ
เบญจวรรณน้องยิ่งท้องยิ่งสวย ลูกอ่อนกินกล้วยมั่งไหม
โอ้ยนี่ทำอะไร
เอ้าตีพี่ทำไมเล่า
เอาก็จิ้มมาได้ยังไงล่ะเนี่ย
กลัวโดนตาลูกไง
นี่น่าเกลียดตาลูกอะไรเล่า ลูกอยู่ในท้องอยู่เลยจะโดนได้ยังไง
อ้าวใครจะไปรู้เล่า ก็เห็นปัดมือปัดไม้พี่ พี่จะเล่นกับลูกแค่นั้นเอง
เล่น
บอกสิว่าพ่อ สมชาย ลูกหญิง ลูกชายก็เท่
นะ
ถนอมลูกหน่อย นะน้อง หัว ของร้อง ลูกรัก อยากกินมากนอนมากจะคลอดลูกอยาก หน้าเย็น
รู้แล้วจ้ะ
พักผ่อน เถิดน้องท้องเริ่มแก่ สมควร ดูแต่ ลิเก
ดูลิเก จะให้ดูคณะอะไรล่ะจ๊ะ
สอนรามน้ำเพชรไง
ดีจังเลย
ดูสิ นางเอกสวยทุกคนเลย
เข้าใจ พูดจา ชี้แจง ตลบทะเล หลอกลวง ไม่นานพี่ก็กลับกลาย
ปล่อยมือ
ที่น้องร้องไห้ หันเห
ท้องแล้ว
ที่คือพ่อพระที่พึ่ง
เป็นจวัน
ที่น้องสุดซึ้งเลื่อมใส จงเก็บชีวิต น้องไว้ อย่าปล่อยมันให้ ว้าเว ถ้าผัวไม่รวมร่วมเรือน น้ำตา จะเปื้อน
คิดมากสิ
สายเปล
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะฮะเบญจวรรณ พี่น่ะไม่ทิ้งเบญจวรรณไปไหนหรอกถึงยังไงนะพี่ต้องอยู่กับเบญจวรรณจนเบญจวรรณน่ะคลอดลูกออกมา
พี่สมชายพูดจริงๆนะ
พูดจริงสิเบญจวรรณ
ห้ามทิ้งเบญจวรรณนะรู้ไหม
พี่ไม่ทิ้งหรอกพี่อยู่กับเบญจวรรณตั้งหลายเดือนแล้วจะมาทิ้งอะไรกันล่ะแล้วลุงหล่นกับพี่แมวไปไหนเนี่ยวันนี้ยังไม่เห็นเลยนะ
ก็นั่นน่ะสินะ ไปเดินเล่นที่ไหนหรือเปล่า
เก็บตัวสมิดชิดเลย
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยฮะ
หนูกลัวพี่ทิ้งอ่ะ
มึงกลัวกูทิ้ง
ต้องหลบหลบซ่อนๆด้วย
กูจะทิ้งได้ยังไงเนี่ยหลักฐานทนโทษขนาดเนี้ย
มองหน่อย
มึงเป็นลมป่องวะเนี่ย
กูท้อง
มึงท้องเหรอ
โอ้โห พี่แมว อะไรนะพี่ เบลอเลย
โอ้โหพี่แมว
ท้องสิ
ท้องเหรอน่ะ
จ้า
ทำไมท้องใหญ่ขนาดนี้เรากี่เดือนแล้วเนี่ยฮะ
แมว กูนี่สงสัยเลยครับ
สงสัยอะไร
มึงท้องกูคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
มึงพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
เออ
ว่าสามเดือนนั่นเนี่ย
พี่แมวผ่านใครมาบ้างหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะฮะ
พี่จะไปพูดแบบนั้นเล่า
เมื่อกี้ว่าอะไรนะสมชาย
พี่แมวผ่านใครมาบ้างหรือเปล่า
ก็ไม่รู้นะมือกับตีนเนี่ยนับไม่ได้แล้วอะ
โอ้ ตายแล้ว
พูดอะไรแบบนั้นแล้วพี่แมว
ทักไลน์คนอื่นเขาพี่แมวนี่ท้องใช่ไหมเนี่ย
ท้องจ้ะ
กี่เดือนแล้วพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะสมชายนับไม่ทันเลยอะ
เออสมสมชายถามว่ากี่เดือน
ก็นั่นแหละ
นับไม่ทันเลยเหรอ
ไม่รู้กี่เดือนเลยอะ
แล้วมันมันใหญ่เกินไปหรือเปล่าเบญจวรรณยังแค่นิดเดียว
ออกมาแล้วเดินได้เลย
สามเดือนนะเนี่ย สามเดือนเท่ากันทำไมใหญ่กว่าขนาดนี้ใช่ฮะ
เออ
จะไม่ให้ใหญ่เนี่ยอะไรอะ
ทำไม
ไอเนี่ยเขาทิ้งระเบิดทั้งคืนเนี่ย
อีแมวยังไงไส้กูอายเขาไหมเนี่ย
ไม่ต้องอายหลักฐานทนโทษขนาดเนี้ย
อีอีแมว เอาที่รักมาขายที่ใจไอ้แค่ผาย
ไม่ต้องอายหรอกเขารู้กันหมดแล้วลุงหล่น เบญจวรรณ
ว่าไงคะ
เป็นไร
อายเขา
ดีนะพี่ไม่เหมือนลุงหล่น เบญจวรรณ
ดีนะเนี่ย
พี่อยู่กับเบญจวรรณยังตั้งท้องแล้วเบญจวรรณ เบญจวรรณอยู่กับพี่แมวแค่สองคน เท่านั้นใช่หรือเปล่าตั้งตั้งแต่พี่อยู่มาน่ะพี่ยังไม่เห็นมีใครมาหาเบญจวรรณเลย
เออคือว่า เบญจวรรณมีพ่ออีกคนนึงจ้ะ
ฮะ เบญจวรรณมีพ่อด้วย
ใช่จ้ะ
อ้าว พี่นี่ก็ปากหนักไม่ถามเบญจวรรณให้รู้เรื่องก่อน พ่อของเบญจวรรณเขามีชื่อว่าอะไรเหรอจ๊ะ
พ่อของเบญจวรรณเขามีชื่อว่าพ่ออาจจ้ะ
เขาอาย
เบญจวรรณขอโทษนะเบญจวรรณก็ลืมบอกพี่ไปเลย
เอ่อเดี๋ยวก่อนนะเบญจวรรณ คือว่า คนที่ชื่อว่าอาจนี่มันก็มีถมไป พ่อของเบญจวรรณเขาทำงานอะไรหรือเปล่าจ๊ะบอกพี่ได้ไหม
เมื่อก่อนนะนะพ่อของเบญจวรรณ รับราชการอยู่ในเมืองหลวงได้รับตำแหน่งเป็นถึงขุนอาจเลยละจ้ะ
พ่อคุณอาจ
ใช่ ขุนอาจเลยล่ะ
สมชายคงคิดว่าเบญจวรรณกับเขานั้น
พี่สมชาย
เป็นพี่น้องกันครับคุณผู้ชมที่เคารพ
พี่เป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรบอกเบญจวรรณได้นะจ๊ะ
เปล่าจ้ะเบญจวรรณ
แมว
พี่เหมือนจะไม่สบายเลย
อะไร
ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
อะไร
มีพ่อมีแม่ไหมจ๊ะ
อ่ะก็มีสิพ่อแม่อ่ะ
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
แต่ตายหมดแล้วเหลือแต่พี่ชาย
อ้าว อ๋อน่าสงสาร
จ้า
แล้วพี่ทำมาหากินอะไรจะได้ไปขอเขา
พี่ฉันน่ะเหรอ
อืม
พี่ฉันน่ะไม่ได้ทำอะไรมากมายหรอก
อ๋อ
เป็นมือปืนรับจ้าง ฆ่ามาเก้าสิบเก้าศพแล้วนะพี่เหลืออีกศพเดียวครบร้อยว่ะพี่
โอ้ต้องมั้ง
ทำไมอ่ะ
เปล่าจ้า
เป็นอะไรมากไหม
เดี๋ยวว่า
เออ
พี่มาจะขอนะ
เบญจวรรณถ้าไงเดี๋ยวพี่
จ้า
ต้องรับผิดชอบ
ขอตัวไปไปกินยาก่อนแล้วกันนะ
มันไม่มีพ่อนะ
อ่ะ
ไปดูอากาศข้างนอกหน่อยแล้วกันเบญจวรรณรอพี่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพี่จะรีบไปแล้วรีบมาเนาะ
ก็ได้จ้ะ
อะไรเนี่ย
เออเบญเบญจวรรณจะกินอะไรหรือเปล่าบอกพี่ได้นะ
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร พี่ไปเดินเล่นก่อนก็ได้
จะเบญจวรรณรอพี่ก่อนนะ เดี๋ยวอยู่กับพี่แมวแล้วกันนะ
จ้ะ รีบมานะ
ลุงหล่น
นะ
เดี๋ยวสมชายไปทำธุระกับลุงหล่นก่อนนะพี่แมว
จ้า
เดี๋ยวมานะแมว
รีบมานะ
ห่างกันสักพักนะเราอ่ะ <laughs> อยู่ด้วยกันตลอดเลยสามเดือน
คุยอะไรก็ไม่รู้
ทำไงดีนะลุงหล่น
เอาไง
เกิดเรื่องใหญ่แล้วลุงหล่น
เรื่องอะไรอ่ะ
ลุงหล่นรู้หรือเปล่า ว่า ว่าเบญจวรรณเขา เป็นลูกสาวของพ่อขุนอาจนะลุง
จริงอ่ะ
จริงสิลุง
โอ้โหเป็นเรื่องแล้วมึงเอ้ย
ทำไมนะเนี่ย
ผมชายเองรู้ไหมเนี่ยว่าคนที่น้องทำเมียน่ะมันเหี้ยหลังหลัก
เฮ้ย ลุงหล่นพูดอะไรเนี่ย โอ้โถ รู้แล้วยังจะพูดอีก
เฮ้ย
สมชายทำหน้าไม่ถูก
พูดเฉยๆมันจะเป็นจริงๆปะหน่อย
มันเป็นไปแล้วลุงหล่น ก็ ใคร
เรื่องใหญ่เรื่องโตแล้วนะเฮ้ยไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะ
ใครจะไปคิดเล่าไม่คิดไม่ฝันเลยว่าอยู่ดีๆเบญจวรรณเนี่ยเป็นน้องสาวของสมชาย
เออ
แล้วสมชายอยู่ที่นี่ไม่ได้ด้วย
ก่อนจะอยู่กินด้วยกันไม่มึงไม่เจาะเลือดไปต่อสวดก่อน
เจาะเลือดแล้วลุงหล่นใครจะไปคิดเล่าในป่าในดงแบบนี้
อยู่ไม่ได้เนี่ยขุนอาจมาตายทั้งคู่เลยนะ
ก็ตายนะสิลุง ตอนนี้สมชายไม่รู้จะทำหน้าไงด้วย พ่อคุณอาจเราตายแน่เลยเนี่ย
อืม
ลุงช่วยคิดหน่อยสิจะทำยังไงดีแล้ว เบญจวรรณก็ตั้งท้องแล้วด้วย บาปกรรมจริงเลยลุง คิดไปไหนเงียบเนี่ย มันก็มีอยู่แค่วิธีเดียวเลยลุง
หนี
ก็ต้องหนีนะสิ
หนีอย่างเดียว
แต่ เบญจวรรณกับลูกกับลุง
นะ
และพี่แมวด้วย
เดี๋ยวค่อยหาทางมารับผิดชอบกันแล้วกันเราไม่ทิ้งหรอก
เอาไงก็ แบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ
เออเดี๋ยวหลอกให้มันนอนหลับแล้วเราก็ค่อยหนีกัน
ลุงอย่าเผลอบอกพี่แมวเลย
ไม่บอกหรอกพี่เนี่ยคนเก็บความลับเก่ง อีแมว
ดีนะ
อะไร
นอนกูจะหนี
อ่ะอ่ะ
อะไรนะ
กินผัด
นอนซะตอนนี้เนี่ยง่วงแล้ว
กินผัดหมี่ไหม
มันมีเหรอสุกแล้วอ่ะ
ใช่
ชวนกูนอน
นอน
จะทิ้งระเบิด
ชมว่ายามนี้เป็นยามวิกาลครับพี่น้อง
ไม่ทิ้ง
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เปล่าจ้าเบญจวรรณ
เป็นไงบ้างดีขึ้นหรือยัง
พี่กินยาแล้วล่ะไม่ต้องห่วงพี่นะพี่ว่าเบญจวรรณน่ะห่วงลูกในท้องดีกว่ายิ่งเวลาแบบนี้เนี่ย พี่ว่าเบญจวรรณน่าจะนอนพักเอาแรงสักหน่อย ลูกของเราโตมาจะได้แข็งแรงไงดีหรือเปล่า นะ
ก็ได้จ้ะ
เบญจวรรณนอนพักผ่อนหน่อยดีกว่า
อยู่ด้วยกันนะอย่าไปไหนนะ
พี่จะไปไหนได้เราเบญจวรรณ
เบาๆหน่อยสิ อย่าทิ้งกันนะรู้ไหม
นอนนะเบญจวรรณ ไม่ต้องกังวลนะ เบญจวรรณ เบญจวรรณ พี่ขอโทษนะเบญจวรรณ พี่ไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าเจ้าจะมาเป็นน้องสาวของพี่ และพี่ก็ไม่รู้ ในเมื่อมันเกิดเรื่องแบบนี้แล้ว พี่สมชายจะต้องแก้ไขมันยังไงดี พี่อยู่ที่นี่ไม่ได้เบญจวรรณ ถ้าพ่อคุณอาจกลับมา พ่อต้องฆ่าพี่ตายแน่ๆพี่รู้ตัวดีว่าตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่ แต่พี่ก็ละอายแก่ใจพี่มาก พี่ไม่สามารถ ที่จะมองหน้าใครได้ เพราะพี่รู้ว่าพี่อยู่ตรงไหน เบญจวรรณ ในเมื่อพี่ทำเรื่องแย่ๆแบบนี้ไปแล้ว พี่ต้องขอโทษเจ้าด้วย ถือซะว่า เราทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันไว้เพียงเท่านี้ แต่ในชาติหน้า ขอให้เราได้เกิดมารักกันอีกนะเบญจวรรณ พี่ลาก่อนเบญจวรรณ ก่อนจะลา น้ำตา นั่ง มองภาพเมียยิ้ม แต่ หัวเศร้า เงา ยิ้ม อ่อยหลัง มาริม เฉลียง คงไม่ได้จูบยอดชู คู่เชิญ และแอบซึ้ง ข้างเตียง พี่มองหน้าน้อง ไม่ สนิท มาเป็นคู่ ชิดคู่ชื่น ที่อัดอั้น ตันตื้น ก็สุดจะฝืน ออกเสียง เบลคือน้องในท้องคือลูกเหมือนรักที่ผูก ด้วยเชือก ที่ ปัจจัย ลายเหือก หมดทางเลือกทางเลี่ยง อภัยเถิดน้องที่ขออภัย ที่ส่งชาย ขอลา บอกน้องเบล เป็นภาษา ใช่ที่จะมา ไม่เดียว พี่ไม่ใช่ฉัน ปัญญาชน แต่มี เหตุผล พอเพียง
เบญจวรรณ ขอโทษนะเบญจวรรณ
ตัดสินใจเมื่อรู้ความจริงครับถึงแม้ว่าจะรัก จะห่วงลูกในท้อง เพราะเขาคิดว่าเขาทั้งสองเป็นพี่เป็นน้องกัน ที่แท้จริงแล้ว เบญจวรรณเป็นสายเลือดของเจ้า โอ้โห ครับเหลืออีกคู่ครับ เหลืออีกคู่ยังรู้สงสัยจะไม่ตื่น
แล้ว กูไปก่อนนะ อยู่ไม่ได้จริงๆร้อน ลูกจ๋า ถ้าเกิดเองคลอดออกมาเมื่อไหร่ ท้องแม่มึงแฟบแล้ว พ่อจะกลับมาซ้ำใหม่นะลูก ไปก่อนเลยแมว ไปก่อนนะ
แต่เป็นห่วงลูกในท้องนี่ครับ โอ้ผวาเข้ามาเฮ้ย เฮ้ย
พี่สมชาย พี่แมว พี่สมชายหายไปไหนอะพี่ หรือว่า พี่สมชาย จะเรียกพวกเราวะพี่สมชาย พี่สมชายเราไปไหนเลย
ตะวัน